ยสองดอกอยู่นี่ อุ้ยพุ่นน่ะอีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะพี่น้องโอ้ยเลี้ยงกันหลายสายอยู่สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวขอนแก่นสิพาเก็บเห็ดได้จ้ะพี่น้องไปจักรยานคู่ใจพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดอ่าอีกวันหนึ่งของประเทศเยอรมันนะจ้ะวันนี้มื้อนี้มันกระส่งมีแดดแม่พี่น้องอันสาวขอนแก่นเลยสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องปามาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าเฮาสิได้บ่จั่งซี้นะไปเลยจ้า จักรยานคู่ใจ อยู่น้ำกันพี่น้องซ้อนกันอยู่นี่นี่นี่ดอกนึงเห็นบ่นี่แล้วก็นี่อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง นี่นี่โอ้โหสุดยอดเลยจ้ะ นี่มาตอนค่ำเพราะว่าอัน ฝรั่งเห็นมันข่อยเก็บแล้วเขาได้บานสิบ่ออกอีกสินะตาคนมันก็บ่เห็นเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไง หือ สิให้เราได้เกิดใหม่ สุดยอด มึงจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ หาต่อพี่น้อง พี่น้องเนี่ย เห็ดจ้ะ อุ้ย จ้ะพี่น้อง นี่นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เขาก็ได้ว่า จ้ะพี่น้องแต่สะอ่อนมาจ้ะ อู้ยนะพี่น้องจ้า พี่น้อง โอ้สัวสิหาพ่อมารอบนี้พาดสองดอกพี่น้องมึงเนี่ยเฮ้ยสองดอก นี่อีกบ่ เกิดเป็นกลุ่มตัวเบิ่งนะ สัวสิหาพ่อดิพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหยังวะติ มันหลอบค่ำแล้วอันนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงกว่าแล้วจ้ะ มันก็หาขี้เก่าคนขี้เก่าเจ้าของพร้อมแล้วมื้อเช้าเจ้าของก็มาแล้วพี่น้อง เขาว่าแม่นแม่น อื้อ พี่น้อง สุด ดอกบัวใหญ่เป็นใดจ้ะแต่ก็งาม เขาตัดเอาพี่น้องเพื่อที่ว่าบ่ต้องถอนขึ้นมาเพื่อให้เสื้อมันไปถ้าเกิดอีกเนาะมึงจ้ะพี่น้อง ตัดจังสี่จ้ะ ชึบ อันนี้แมนจ้ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แมนจ้ะพี่น้อง สีเพิ่นกับสีสีคือใบใหม่แต่เดียวถึงพี่น้องเลย เข้าไปซ้ำสิเอานี่เฮ็ดผึ่งเกาลัด มันหลายคักพี่น้องอือหือ นี่ นี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ แซ่บพี่น้อง อีที่แล้วเขาก็กิน เฮ็ดอันนี้ละกินคักกินแน่ สองปีกับที่มาเยี่ยมพ่อใหญ่นะ ปีนี้เขาก็เรียกได้ซะแล้วเพราะเฮ็ดผึ่งใหญ่ออกหลายเพราะเพิ่นเปิดปางสินะมึงเนี่ยพี่น้อง ผู้น่ะอีก อู้ขอยพาไปเก็บเอาพี่น้องเลย อืดบ่อยากจ้ะ มึงเนี่ย ชึบ มีดอกหนึ่งจ้ะ เลือกได้ เลือกได้ นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่นะ ตุปุติปิอยู่ จ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดที่สาวขอนแก่น ทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้อง สาวขอนแก่นก็สิ เก็บแบบนี้เลยค่ะเข้าตู้เย็นเลยเนาะนี่แบบสุดๆจังซี่เลยเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าถ้าเราเก็บแบบนี้นี่ความหอมของเห็ดมันก็สิอยู่คือเก่าพี่น้องเวลาเราเอาออกมาแกงสินะ สาวขอนแก่นสิเอาใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เวลากลับบ้านก็จะไปบ้านนำ ให้ผู้เฒ่ากินพี่น้องเพราะว่า อ่ารอบที่แล้วสาวขอนแก่นกลับบ้านเราอัน เอาเห็ด เห็ดแข็งไปจังซี่ล่ะพี่น้องใส่ใส่ฟรีซไปจังซี่ล่ะพอตั้งแต่กลับถึงบ้านเฮาน่ะ มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ไหมพี่น้องดีดี ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เพราะว่าสาวขอนแก่นต่อเครื่องเลยนะจากสุวรรณภูมิไปลงขอนแก่นเลยจังซี่นะมันก็เลยแบบ มันก็เลยบ่ไอ้นี่แหมมันก็เลยอัน น้ำแข็งก็เลยบ่ละลายจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่ลักษณะนี้เลยจ้ะ นี่ก็เป็นถุงสำหรับแช่เย็นโดยตรงพี่น้องสำหรับใส่ฟรีซโดยตรงเนาะของฝรั่ง ถ้าเราต้มแล้วน้ำมันออกจ้ะจ้ะพี่น้อง น้ำแล้วก็ความหอมความไอ้นี่ออกเบิ่งนะพี่น้องดอกเห็ดไหม แกงหวานเลยจ้ะหวานหวาน แกงหวานมาก อร่อยมาก แต่ผู้เฒ่าบ้านเขากินเนาะ จ้ะ ผึ้งหวานล้วนๆเลย สรุปเก็บเห็ดรอบนี้สาวขอนแก่นได้เพิ่มสองถุงจ้ะพี่น้อง สองถุงทั้งหมดได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดได้ งวดก่อนได้สามถุงงวดนี้อีกสองเป็นห้าถุงแล้วพี่น้อง นี่ค่ะเห็ดอันนี้ก็เป็นเห็ดที่แซ่บอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเห็ดผึ่งตัวนี้พี่น้องนี่แซ่บอีหลีนี่เบิ่งเนี่ย ดอกตุปูติปีอยู่พี่น้องกำลังขึ้นเต็มอยู่เนี่ย นี่นี่ นี่ แซ่บจ้ะ เห็ดผึ่งอีหยังหมู่เพิ่นเอิ้นแต่ว่าเบิ่งอยู่ในหนังสือน่ะพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่นี่ก็กินได้เพราะว่าแล้วสิซื้อหนังสือเห็ดมาอยู่แล้วตั้งว่าสามเล่มให้เบิ่งพี่น้องพวกข่อยก็สิกินเห็ดผึ้งเกาลักแล้วก็เห็ดตัวนี้แล้วก็เห็ดนางฟ้านางโลมแล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานตัวนี้ล่ะที่พวกข่อยกินอยู่เนาะสิอยู่ประมาณ สี่เห็ดนี่จ้ะพี่น้อง